สวัสดีครับมาพอกันกับลูกชายหล่าอีสาน Channel ครับผม มื้อนี้มาฝึกนะครับผม เห็นนกมันติดด่างนะครับ ก็เลยมา ซอยชีวิตนกนะครับผม เป็นตาลิโตนนะครับ เบิ่งนะครับเบิ่งเออเบิ่งมันตกใจนะ <laughs> เบิ่งมันตกใจนะครับผมเพิ่นกัดนะครับเพิ่นจิก เบิ่งว่าจะซอย ซอยเพิ่นรอดบ่นะครับ การเป็นจิตอาสานี่เราต้องซอยทั้ง คนนะครับ ซอยทั้งสัตว์นะครับผม
หมายหมายถึงว่าแมลงเอาไปลาบแม่นบ่ครับ
<laughs> อาจจะเห็นแต่ขน <laughs> เบิ่งเป็นตกใจนะครับ บ่มีมีดนะครับ บ่มีมีด
แกะเป็นบ่น้อ ลูกเสือ
บ่มีมีดนะครับ เออเออเออจิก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 โอ้ย
เป็นการ เป็นการกัดนะครับเป็นการ
สิมาซอยนะกันจะมามาจิกกันนะ
เป็นการช่วยเหลือ นก นกเอี้ยงนะครับนกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่านะครับ
บรรเทาสาธารณภัยนะ บรรเทาทั้งสัตว์พร้อมนะ
เป็นการปฐมพยาบาลหรือว่าช่วยเหลือสัตว์ปีก
โอ้เล็บเพิ่นละจิกเข้าไปข้างในบ่นะครับ
ดึงดึงตะข่ายเออดึงดึงขาแล้วค่อยดึงออกทีละตา
ดึงขาดเลยเนาะ
ดึงตะข่ายมันขาด เดี๋ยวป่ะ
จอบแต่สิจิกนะ
ขาดป่ะจิกว่ามันยังจิก มันจิกอยู่แล้วมันจิกก็จับจับคอไว้
เออ สิซอยนี่ล่ะเออ <laughs>
กัดนะครับกัด
อืม เออโอ้เพิ่นเจ็บเพิ่นเจ็บเพิ่นครับ อืม
ฟังเสียงกัดกับกับ <laughs> เจอนกเอี้ยงกัด มันบินมาติดด่างนะครับมันบินพอดีมันเป็นการดักดักเพื่อ อันนี้นะครับเพราะว่านกมันจะเข้ามาทำรังนะครับสั่งอันนี้เพิ่นก็ดักไว้นะครับมันมาติดกับตัวมันย่านมันก็บ่จะบ่บินมาแถวนี้อีกนะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดเฮ็ดใบนะครับทำไว้นะครับ แต่ว่าตัวไหนมันมาติดก็ต้องแกะออกแล้วก็ปล่อยไปสู่ธรรมชาตินะครับ มันก็จะไม่มาอีกนะครับมันจะไม่วนเวียนมาแถวนี้อีกนะครับ ไปแล้วมันก็จะไม่มา ดึงออกนะครับไม่รู้ว่าติดมาตอนไหน
เออ ตกใจแต่ว่า จิกตลอด เออจิกโหลดเนาะ
การเป็นการช่วยเหลือชีวิตของนกเอี้ยงนะครับ นกเอี้ยง
สิ่งร่วมโลกนะครับ เป็นสิ่งร่วมโลก
ถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านก็เป็นนกเอี้ยงหลอดนะครับ จะมีตำนานนะครับ นกเอี้ยงนะครับ จะมีอยู่ในนั่นนะครับ ในหนังสือเรียนนะครับ นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่านะครับ ในตำนานนะครับนั่น เสียงร้อง เมื่อกี้ไม่ร้องนะครับ ตอนนี้ร้องแล้วนะครับระวังมันกัดหำเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจับจับแล้วก็ปล่อยจังหวะปล่อย อ้าวไปแล้วนะครับ ไปแล้วนู่นนิดแต่หลัง ไปแล้วคุณ เรียบร้อยแล้วนะครับเบิดแล้วบ่ ปล่อยไปแล้วนะครับ จากลูกชายหลานะครับ
เรียบร้อยนะครับผม สำเร็จนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมติดตามนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายหลามด้วยครับผม